ส่วนนี้ก็เป็นศึกตาล้างแค้นครับซึ่งใครเป็นผู้แพ้และผู้ชนะวันนี้
อายเหรอ ไม่อายหรอก
มาแล้ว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 
คำเตือนรายการนี้สร้างขึ้นเพื่อให้ความบันเทิง ไม่ได้มีเจตนาเพื่อสร้างความแตกแยก อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายเด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำ
กดซับให้กูด้วย
บักหอยเชอรี่ รวมตัวการประท้วงต่อสำนักงานที่ดินจังหวัด เหตุเกษตรกรส่วนใหญ่บุกรุกที่ทำกิน ผู้ประกอบการร้านไอติมจัดโปรโมชั่นซื้อไอติมแถมไม้ เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้า และเพื่อสมนาคุณลูกค้าทุกท่าน
มาแล้วกับผมพุทธังครับผมคิดถึงกันไหม
ค่ะกลับมาพบกันแล้วนะคะกับดิฉันจิตหลุดขอซีนค่ะวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะ ได้กลับมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการซัดหม้อแกงแปลงทุกความจริงแล้วค่ะคุณผู้ชม
เอาครับคุณผู้ชมด้วยความเคารพเรามา ช่วงรวมมิตรสเก็ตแกงตำนานที่ยังมีลมหายใจสองวินาทีแก๊ง ดารา ติ๊กต็อก
พับพับพับแฟนคุณขอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะสาวร้อยเอ็ดนะคะสุดฮอตสาวเจ้ยแซ่บอีสานนะคะเจ้าของเพจดังนัวอีสานบ้านๆนะคะบายเจ้ยนะคะที่มีแฟนคลับเนี่ยติดตามเขาอยู่เป็นมาหมื่นคนเลยนะคะ
ตามก็เป็นหมื่น ครับผม
ซึ่งในโลกโซเชียลเนี่ยจากคลิปเนี่ยจะมีการกินอาหารอีสานนะคะแล้วก็รีวิวอาหารแซ่บๆมากมายเลยนะคะที่ทำอาหารเองนะคะจนมี เอฟซีจำนวนมากมายเลยค่ะแล้วก็มีงานโฆษณาด้วยนะคะเข้ามาอีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะเราไปชมคลิปกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
งานโฆษณา ครับผม
มื้อนี้เรามียำขนมจีนจ้า ผักบุ้งบ่กินจ้า
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
มุมนี้อาจจากสวนหลังบ้าน อืม Hi ฉันจะเป็นสมัยเป็นโอเค เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน say hello <laughs> อายเหรอ ไม่อายหรอก <laughs> ไม่อายหรอก <laughs> กินต่อกินต่อ
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปสาวเจ้ยนะคะที่รับประทานนะคะอาหารอยู่บริเวณหน้าบ้านใช่ไหมคะคุณพุทธังคะ
ครับผม ใช่ครับ แอบแซบ
ใช่ค่ะซึ่งดิฉันเนี่ยก็อยากจะไปแบบว่าที่
เด็ดเด็ดหญ้ากินครับ
ดิฉันชอบมากเลยนะคะ
มิติใหม่ขายไก่ย่างครับยืนมาให้เลือกแบบจุใจจัดไปจุกๆกลายเป็นคลิปไวรัลที่เรียกรอยยิ้มให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากครับคุณจิตรดเมื่อมีผู้ได้โพสต์คลิปลีลาการขายไก่ย่างและของกินอีกสารพัดของแม่ค้าครับที่เข้ามาให้เลือกกันแบบจุใจ จนลูกค้าถึงกับออกอาการเลิ่กลั่กเพราะน่าอร่อยจนไม่รู้ว่าจะซื้อเจ้าไหนดี ซึ่งล่าสุดมีคนเข้าไปดูแล้วถึง หนึ่งจุดสาม ล้านครั้งครับ คุณจรด
ค่ะ สำหรับไก่ย่างเนี่ยใช่ค่ะจะเด็ดดวงแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
จะเด็ดดวงแค่ไหน
ให้ไปไซบดลูกค้าเบอร์นี้นี่ ข้าวเหนียวกู้นี่ห่อนๆเนี่ย
เมื่อวานยังมีคนหลายโพด
คือแหงมาแล้ว รอขายข้าวเหนียวข้าวเหนียวบูด
มือนี่อยู่สั่งมือน้ำจิ้มเฮ้ยมีราคาเลยอุ้ยอุ้ย
มาแล้ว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 โอ้ยผมวิ่งเลย
มาแล้วมาแล้ว ไปแล้วลูก
ไก่ร้อนๆซิมซิมบอซิมบอไก่ร้อนๆเนาะไก่ร้อนๆตะโกนรสเด็ดเนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่อนเนาะร้อนหลายข้าวเหนียวเอามาครับเอามาครับโอ้ยไม่ละหาซีเอามาครับโอ้ยกันแหละใจกันเด้อโอ้ยโอ้ยขโมยโอ้ยเอาไก่บอกไก่
ค่ะเป็นไงบ้างคะกับคลิปขายไก่ย่างแบบใหม่นะคะมิติใหม่ของการขายไก่กันเลยนะคะซึ่งแบบว่าช่วงนี้เนาะอาจจะเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็เลยแบบว่า
ครับผม แหม ไก่ถูกครับผม
ใช่
อะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียว
ขายเหมือนล้างเผ่าพันธุ์ยิ่งกว่าวันตรุษจีน
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นดิฉันโดนเองนี่ดิฉันไม่รู้จะซื้อต้องต้องต้องซื้อจำนวนกี่ไม้เลยทีเดียวนะคุณพุทธังขา
ครับ เห็นแล้วปวดขาเกาถามหาเลย
<laughs> อืม
ไปที่ข่าวต่อไปครับ
ศึกชิงหน่อยแน่นะคะเจมส์ติดเกษมนะคะสุดแกร่ง
สุดแกร่งครับ
น็อกแน็กชาลีค่ะ
ในยกสองครับผมในศึกชิงมวยเทนเบนเทนครับ
<laughs> ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะผลมวยดารานะคะเทนเบนเทนเนี่ยคู่ที่ห้านะคะเจมส์ติดเกษมเนี่ยค่ะโชว์ลีลากำปั้นค่ะใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะอุ้ย
โชว์ลีลากำปั้น สุดแกร่งระยำแน็กชาลีครับไปในยกสองครับผม
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นการชกคู่ที่ห้านะคะระหว่างแน็กชาลีจากทีมไว้นะคะกับคุณเจมส์
อืม ติดเกษม
ติดเกษมนะคะ ค่ะจากทีมแบล็คค่ะ
ชกในน้ำหนัก
ชกในพิกัด
พิกัด หกสิบเก้าจุดเก้า กิโลกรัมครับโดย
ค่ะโดยการชั่งน้ำหนักเนี่ยในตอนแรกนะคะก่อนชกเนี่ยแน็กชาลีนะคะชั่งได้ทั้งหมด หกสิบเก้าจุดห้า
หกสิบเก้า
เลยทีเดียวนะคะแต่ส่วนคุณเจมส์ติดเกษมเนี่ยชั่งได้มากกว่าคุณแน็กเลยนะคะ
ครับผม
เจ็ดสิบจุดสอง กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะซึ่งมากกว่าพิกัดไปเล็กน้อยนะคะแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์อยู่ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ไม่ถูกหักคะแนนนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เริ่มยกแรกมานะคะคุณเจมส์ติดเกษมเนี่ยหืม
ครับแต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ เจมส์ครับ เดินเข้าไปหาทันทีครับออกหมัดฮุก
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะและออกหมัดชกเลยทีเดียวค่ะใช่ค่ะ
ออกหมัดฮุกอย่างต่อเนื่อง ออกหมัดฮุก
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเอ้ย
ออกหมัดฮุกอย่างต่อเนื่องครับ
และโดยเฉพาะหมัดติดลำตัวนะคะที่เล่นเอาคุณแน็กชาลีเนี่ยชะงักไปหลายครั้งเลยทีเดียวค่ะ
เล่น เล่นเอา ปกปก
ในขณะที่แน็กชาลี
ล็อกหมัดครับผม
เห็นเน้นบอกบอกบอกหมัดค่ะคุณผู้ชมค่ะและพยายามใช่ค่ะจังหวะที่จะสวนค่ะคุณผู้ชมเออ
แล้วก็พยายามหาจังหวะจังหวะสวน แต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับเจมส์นักเท่าไหร่ครับ
ซึ่งก็ ใช่ค่ะ
ไปติดตามชมกันเลยครับ
ค่ะ ไปค่ะ เออ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในรายการ เทนเบนเทนซีซั่นสอง ครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาพบกับศึกการต่อยมวยคู่เดือดคู่หยุดโลกอีกคู่หนึ่งของซีซั่นนี้นะครับซึ่งฝ่ายแรกนะครับก็คือฝ่ายแบ็คคุณเจมส์ติดเกษมขอเชิญพบกับคุณเจมส์ได้เลยครับ โอเคแล้วมากันที่ฝ่ายไว้นะครับ อีกหนึ่งตำนานของเราคุณแน็กชาลี ครับและทั้งสองคนนะครับก็จะเป็นศึกคู่หยุดโลกในวันนี้นะครับกับคำคมที่ว่าเจี๊ยบแกตัดยางเราทำไม
เจี๊ยบตัดยางทำไมอะเจี๊ยบตัดยางทำไมอะเจี๊ยบ
นะครับส่วนนี้ก็เป็นศึกตาล้างแค้นนะครับซึ่งใครเป็นคู่แพ้และคู่ชนะวันนี้ติดตามชมได้ใน เทนเป็นเทนซีซั่นสองไปชมกันเลยครับ
ไม่ทำผิดกฎกติกาใดๆทั้งสิ้น
อ่าครับตอน
มาแล้วครับคู่นี้ นึกว่า Workpoint ครับตอนนี้เจมส์ขยับเข้าหา แน็กชาลีเองก็ป้องกันเอาไว้ครับ นี่แหละครับหมัดมวย มาจากมาคัดลำตัวดังตุ๊บ
มีบล็อกให้ด้วยครับ
ขวาหมัดวิ่งครับหมัดเบี่ยงขวาแบบนี้ครับหนักจริงๆครับเรียบร้อยครับโอ้ยเกมจบเร็วจริงๆพี่เลี้ยงต้อง สองข้าง
และผู้ที่ชนะเลิศได้แก่ฝ่าย ฝ่าย ฝ่าย เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของทั้งแขกรับเชิญแล้วก็คู่ต่อสู้เราในวันนี้ครับมาครับเราที่คนแรกครับ คุณเจมส์คุณรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่คุณได้รับชนะไป
ตื่นเต้นครับโอ้โหสู้เก่ง
รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะว่าเชียร์ทั้งคู่เลยค่ะวันนี้นะคะแบบว่าแบ็คกับไว้นี่คือแบบสูสีมากเลยค่ะ
โอเคครับแล้วเอ่อ
วันนี้นะคะผมโบมาเพราะว่าเชียร์ทีมสีขาวแล้วก็ใส่เสื้อสีดำเพราะว่ารักทั้งคู่มากเลยค่ะ
โอเคครับ
วันนี้มีของมาฝากด้วยนะคะ
อ๋อครับก็เป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อ่าอีกทางนึงแล้วกันนะครับอ่ะคุณเจมส์ความรู้สึกยังไงบ้างผมขอ
รู้สึกก็รู้สึก สนุกครับได้มาต่อยก็เป็นเกียรติมากเลยครับผม
พูดพูดอ่ารู้รู้อ่าจริงๆนะคะศึกเนี้ยคือแบบทุกคนรอคอยมา สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะเจมส์ชนะคือแบบเก่งมากเลยค่ะ
ของอย่างกูได้ มึงบ้าเปล่าเนี่ย สะกิดอยู่ได้สะกิดไม่พักเลย พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลยยังไม่ใส่อารมณ์อีก
ได้
โอ้ยไม่ก็เก่งนะ เก่งนะ
โอเคครับโอเคโอเค เอาเรื่องเราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันก่อนครับมาก่อนจบรายการ ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ
อืมโอ้ยเก่งมากเลย
ขอบคุณนะ
ทำไมหน่อยแม่ไม่เชียร์ไหนบ้างอ่ะทำไมหน่อยแม่ไม่อยากเชียร์แม่
สวยอ่ะ แล้วทำไมอ่ะ
ทำไม
แล้วทำไมอ่ะ
ทำไม โอ้คุณไม่นะคะเพราะว่ามีประโยชน์กับสุขภาพมากๆเลยนะคะ
ค่ะสำหรับข่าวนะคะศึกชิงศึกชิง
หน่อยแน่ครับผม
หน่อยแน่ใช่ค่ะ ก็พอเราดูในคลิปนะที่ฉันก็รู้สึกแบบปวดเนื้อปวดตัวตามตาม
คุณแน็ก
ใช่ค่ะ ตามคุณแน็กชาลีเลยทีเดียวนะคะไม่รู้ว่าไปทำอะไรมา ปวดไปหมดเลยค่ะ
ต่อยกันได้แบบมันครับ
อืม
มันมาก
ใช่ค่ะสงสัยว่าดิฉันคงอินนะคะ กับการต่อยมวยของเขาเลยนะคะ เราไปพบกับช่วงต่อไปช่วงของข่าวบันเทิงค่ะ กับคุณ คุณอะไรนะคะ
ๆนารยอติยาโอครับผมเว้ยมาเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ห้องข่าวซัดแกงบันเทิงกับดิฉัน นารยอติยาอมค่ะค่ะในแวดวงบันเทิงตอนนี้นะคะก็มีหลายเรื่องราวน่าสนใจน่าติดตามซึ่งเรื่องราวของนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของวีวีโอลีนักร้องสาวดังนะคะไซส์เล็กมินิมอลแต่ว่ามีความน่ารัก ซึ่งได้ออกมาเต้นนะคะซึ่งมีท่าเต้นที่ยากที่จะเลียนแบบเรื่องของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างมาชมคลิปกันค่ะ เออ กลับมาเธอก็จบแค่นี้นะคะ ก็เรื่องราวก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ
และนี่ก็คือทั้งหมด
ค่ะ ของรายการซัดหม้อแกงแปลงทุกความจริงในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผม พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิครับ
และดิฉันจิตหลุดขอซีนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับบาย